แต่ว่ามันมีข้อดีนะแบบการเจอเพื่อนที่ทำงานในแอป
อืมอืม
มันทำให้เรารู้ว่าเขาแบบ available อยู่อะ
ใช
หรือว่า
อ๋อเออจริง
มัน่ทำให้เรารู้ว่าใครที่ก็กำลังมองหาความรักที่ดีเหมือนกันนะ
คือคนที่เราเห็นทุกวันเขาไม่ได้มีป้ายว่างเหมือนแท็กซี่นะการที่เราเจอในแอปก็เราก็ติ๊ต่างได้แหละว่าเธอว่างอยู่นี่เธอ
อืม
available นี่เธอเปิดรับความสัมพันธ์นี่
Love at Worksite เพราะที่ทำงานไม่ได้มีแค่เรื่องงาน
กลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการ Love at Worksite ค่ะ รายการที่อยากชวนทุกคนเนี่ยมาฟังแล้วก็มาดูนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนาะเรื่องราวดราม่าล้านแปดที่หลายคนอาจจะต้องพบเจอค่ะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ในที่ทำงาน เพราะว่าที่ทำงานมันไม่ได้มีแค่เรื่องงานค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณอยู่กับแอมไอราดาเหมือนเดิมค่ะ
ซานสิริวดีค่ะ
แล้วก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษคุณเบิร์ตค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยววันนี้มีเรื่องของเพื่อนฝากมา
เป็นเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวมาเล่า เพื่อนครับมีนามสมมุติเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เพื่อนโอเค
แล้วก็หัวข้อในวันนี้ค่ะที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็คือ Match ดีไหมถ้าเจอคนที่ออฟฟิศจากชื่อเนี่ยก็คือ dating app แหละ มันก็จะมีสถานการณ์ที่เราเล่นอยู่เล่นอยู่เราอาจจะไปเจอคนที่ออฟฟิศ
อืม
เราแบบปัดซ้ายดีหรือว่าปัดขวาดีคุณเบิร์ต
ก็อันเนี้ยมีเพื่อนฝากมาปกติอะครับเขาก็มีการใช้ dating app แหละปกติปัดซ้ายไปปัดขวาไปแต่มีอยู่วันหนึงพอปัดไปปัดมาโอเคเช็ค location ใน area ที่ใกล้
อืม
อืม
เจอคนที่ออฟฟิศเดียวกันคราวเนี้ยพอมาเจอคนที่ออฟฟิศเดียวกันปุ๊บก็เกิดอาการแบบเออตกใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะปัดไปทางไหนดีคราวเนี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยก็กลัว match แหละก็กลัว match ก็เลยไม่กล้าปัดขวาสุดท้ายครับเขาก็เลยเลือกที่จะปัดซ้าย
อืม
นะครับผมคราวนี้พอปัดซ้ายไปปุ๊บก็คือโอเคคิดว่าจบนะวันนั้นไปละเล่นต่อมาเรื่อยๆเล่นต่อมาเรื่อยๆ Algorithm อะครับมันก็ฉลาดมันก็โอเคเอาคนนี้ดันขึ้นมาต่อดันขึ้นมาต่อจนสุดท้ายครับไม่ว่า
อืม
Algorithm จะดันกี่ครั้งนะครับ
อืม
เพื่อนเราก็เลือกที่จะปัดซ้ายตลอด
อืม
จนสุดท้ายโอเคไม่ไหวละอยากรู้ว่า match หรือเปล่าก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะปัดขวาพอปัดขวาปุ๊บอะครับกลายเป็นว่ามัน
อืม
match พอมัน match ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยกลายรู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีตกใจตกใจตกใจไม่แน่ใจว่าจะควรทำไงดีก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะคลิก
อ๋อ อ๋อ
unmatch ไป
อื
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดพอ match ปุ๊บเนี่ยเวลาเจอกันในที่ร่วมงานนะครับไม่รู้ว่าจะคุยกันยังไงกลัว
ม อืม อืม
ลักษณะในการประสานงานเนี่ยมันแบบไม่สบายใจอึดอัดก็เลยไม่แน่ใจว่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยการที่เขาเลือกที่ปัดซ้ายปัดขวาแล้วเจอคนในออฟฟิศเนี่ย
มันอึดอัดเนาะอึดอัด อ๋อ
มันส่งผลกระทบยังไงไหมหรือแบบทางจิตวิทยาในการตัดสินใจอะครับ
อืม
มันมีคำอธิบายอะไรหรือเปล่า
keyword หนึ่งที่เบิร์ดพูด Algorithm แต่จริงๆอันเนี้ยฉันแอบคิดขึ้นมาเมื่อกี้ขำๆว่า Algorithm หรือพรหมลิขิต
อู้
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 <laughs> แต่เพราะว่าสุดท้ายคุณเพราะว่าสุดท้ายเบิ
เออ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 
คุณเบิร์ตเออ
ร์ดก็ตัดสินใจที่จะปัดขวาไปถูกปะ
อ่าถูกเพื่อนตัดสินใจที่จะปัดขวาไป
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคเพื่อนพอปัดขวาแล้ว ก็ unmatch ความรู้สึกตอนนั้นมันคงแบบอึดอัดประหม่าหรือ
อืม
กลัว
กลัว
อื
เยอะแยะ
อืม
มอืม
มากมายแหละ แต่ว่าอยากให้มองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะแบบ match คนในที่ทำงาน ความกลัวเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นไปเอง
อืม
เรายังไม่รู้เลยว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย อยู่ในที่ทำงานเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอเขา หรือไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักเขาอย่างเงี้ย อยากให้มองว่าการใช้แอปอะเป็นแบบใบเบิกทางหนึ่งที่ทำให้แบบได้เข้าไปทักคนนี้ โดยแบบมีข้ออ้างอะอย่างทันกับเบิร์ดกับแอมอย่างเงี้ยทำงานด้วยกัน
อืม
เราไม่ได้มีข้ออ้างที่จะแบบอยู่ดีๆเดินเข้าไปทำความรู้จักแอมหรือทำความรู้จักเบิร์ดอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรา match ในแอปปุ๊บ เราอันเนี้ยมาเป็นข้ออ้างได้ว่า เออเธอนู่นนี่นั่น เออใช้แอปเป็นใบเบิกทางใช้แอปเป็นตัวช่วยในการแบบเท็กซ์หาเขาก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมทำไมเราถึงกลัวคะ
อืม ที่ตอนนั้นเพื่อนเล่าเนาะคือเขากลัวว่าถ้าเกิดทำงานแล้วเนี่ย
เออ
match กันขึ้นมาปุ๊บอะครับจะแบบประสานงานหรือเวลามองหน้ากันอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่ากลัวด้วยอึดอัดด้วยแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปต่อ
อืม เออมันไม่กล้าตั้งแต่เริ่มจะแมทช์แล้วอะค่ะทำยังไง
ตั้งแต่แรก
ถูก
ดีหรือคิดยังไงดี
เพราะว่าเราไปคิดถึงปลายทางไงว่า match แล้วมันจะไม่ดี
อืม
หรือว่า
จริง
match แล้วจะวางตัวไม่ถูก อาจจะแบบให้กลับมามองตอนแรกก่อน จุดประสงค์แรกที่เราเลือกใช้
แอป
แอป จุดประสงค์แรกที่เราแบบสร้างโปรไฟล์อันนี้ขึ้นมา หรือจุดประสงค์แรกที่เราเลือกที่จะปัดขวาคนนี้ทั้งๆที่รู้ว่าเขาคือคนในที่ทำงาน
แล้วมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอในที่ทำงานเดียวกันเราจะมีความรู้สึกอึดอัดไม่กล้าที่จะปัดขวาแต่ถ้า
อืมอืมอืม
อืม
เกิดว่าในออฟฟิศเดียวกันแต่คนละที่ทำงานอันเนี้ย
อืม
อืม
จะรู้สึกว่าเออกล้าที่จะปัดกล้าที่จะเลือกกล้าที่จะปัดขวาทันที
อืม อันนี้อธิบายได้เลย เพราะว่าถ้าอยู่ในออฟฟิศเดียวกันแล้วเหมือนรู้จักเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วอ่ะมันจะ
อืมอืม
อืม
มีความรู้สึกแบบ เอ๊ะ ขึ้นในใจ แต่ในกรณีที่สองที่เบิร์ดพูดก็คือ อยู่ในตึกเดียวกันแต่คนละชั้น เราไม่ได้รู้จัก background หรือไม่ได้รู้จักข้อมูลเขาเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ย มันก็ดูแบบมีอะไรที่ทำให้เราแบบ ฉันลองปัดขวาเพื่อทำความรู้จักเขา แต่ถ้าสมมติฉันปัดแล้วเจอเบิร์ดเห็นกันอยู่ทุกวันทำไงดีวะอะไรเงี้ย
อืม
เออมันอารมณ์เหมือนปัดเจอเพื่อนอะจริงๆอยากให้มองว่าแบบการใช้แอปมันเป็นเรื่องปกติมากอะตอนเนี้ยทุกคนก็ใช้
อืม
อันเนี้ยซันก็ใช้เอออย่างเพื่อน
อืม
อืม
เบิร์ดแล้วก็ไม่รู้ว่าเบิร์ดเองใช้หรือเปล่า
ก็เคยใช้เออทุกคนใช้ว่ารู้สึกว่าเป็น basic แหละปัจจุบันนะครับทุกคนสามารถแบบโหลด
อืม อืม
install ใส่โปรไฟล์แล้วมันก็ใช้ได้เลยไงมัน
ใช่ ใช
ใช่
ง่าย่
อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องปกติ เขามีสิทธิ์โพสต์เรามีสิทธิ์ปัด
อื
เออเก็บเป็น
ม
Highlight ของวันนี้ได้เลย
คือแอมมองว่าอย่างแอปพลิเคชันพวก
อืม
dating app อะจริงๆมันเป็น norm มากๆเลยของแบบปัจจุบันเนาะเพราะว่า
อืม
ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้มีการไปหาแบบคนรู้จักได้หลายๆช่อง่ทางอะแล้วยิ่งแบบโลกทุกวันเนี้ยบางทีพนักงานออฟฟิศทำงาน8ชั่วโมง9ชั่วโมงต่อวันกลับบ้านแล้วมันไม่ได้
ใช อืม
อืม
มีสถานที่ไหนที่เราจะได้เจอคนใหม่ๆหรือว่าคนที่เป็นสังคมอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แอปพลิเคชันพวก
ใช่
dating app มันกลายเป็น norm แหละเราว่ามันไม่มีความยากหรือ
อืม
perception ที่ไม่ดีเกี่ยวกับการใช้แอปแล้วอะโอ้
ใช่ใช่ แต่ว่าอันนี้อาจจะแบบไม่แน่ใจว่ามองเป็นเรื่อง culture ของคนไทยได้ไหมด้วยบางทีเขาอาจ
อืม
อืม
จะมองว่าเอ้ยความคนไทย
อืมอืม
พอใช้อันนี้มันดูไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยอยากบอกว่าแบบเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศที่นู่นอ่ะใช้เป็นเรื่องปกติมาก
อืม
อืม
ก็เจอเพื่อนที่เรียนด้วยกันเจอเพื่อนที่ทำงานเลยต่างประเทศเขาใช้จริงจังมากในการแบบเพื่อหาความสัมพันธ์น่ะ
อื
อ๋อค่ะ
อืมใช่
ม
ความคนไทยเนาะอาจจะยังแบบมองว่าอันนี้ดูเป็นเรื่องไกลตัวหรือแปลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วด้วยความเราอะมีความกลัวอยู่ข้างในด้วยมันเลยยิ่งทำให้เราแบบลังเลในการที่จะแบบปัดซ้ายหรือปัดขวาเมื่อเจอคนรู้จัก
อืม อืม แต่ว่ามันมีข้อดีนะแบบการเจอเพื่อนที่ทำงานในแอปนะมันทำให้เรารู้ว่าเขาแบบ
อืมอืม
available อยู่อะ
อ๋
ใช
หรือว่ามันทำให้เรารู้ว่าใครที่ก็กำลังมองหาความรักที่ดีเหมือนกันนะ
อเอ่อจริง
ใช
เพราะในชีวิตประจำวันถ้าเราแบบไปออฟฟิศเจอคนในออฟฟิศเราไม่มีทางรู้เลยเขามีแฟนหรือยังหรือว่าเขาเปิดรับความสัมพันธ์แบบคู่รักอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าอะแอมว่าก็มองเป็นข้อดีได้
่ อืม เออใช่ ใช่ ใช่ คือคนที่เราเห็นทุกวันเขาไม่ได้มีป้ายว่างเหมือนแท็กซี่นะ การที่เราเจอในแอปก็เราก็ติ๊ต่างได้แหละว่าเธอว่างอยู่นี่
อืม
เธอ available นี่ เธอเปิดรับความสัมพันธ์นี่
ผมเคยได้ยินมาอีกอันหนึงด้วยเหมือนกันครับเขาบอกว่าความจริงอะมอง dating app อะเป็นเหมือนแม่สื่อเป็นเหมือนช่องทางหนึ่งเป็นแม่สื่อที่แบบทำให้เราคนสองคนอะมาเจอกันก็ได้
อืม อืม เขาถึงใช้คำว่า match ไง เพราะว่าแม่สื่อภาษาอังกฤษมันคือ
อืม
matchmaker ถูกปะ
อ่
อ๋
เออ
าเออจริง
อ
เขาก็เลยใช้คำว่า match ในการแบบเวลาเราแบบปัดแล้วก็ไปเจอกับใครคนหนึ่งที่ ชอบเราเหมือนกัน
ฉะนั้นต่อไปนี้เราควรไปบอกเพื่อนไม่ต้องกลัวที่จะ match
เพื่อนใช่
อืม
ปะ
ไหมคะเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนยังยืนยันนามสมมุติเออ
อืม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 
นามสมมติว่าชื่อเพื่อนเนี่ยแหละ
ใช่จริงจริงๆเหมือน point แรกคือความกลัวเนาะเหมือนถ้าก้าวข้ามความกลัวได้อะ
อืม
ปัดขวาเพลินเลย
<laughs> เรามองว่ามันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งด้วยของการแบบเจอคนในออฟฟิศเนอะมันเชื่อมโยงมาจากปัดแอปแล้วเราเอ้ยคนนี้จะสนใจอย่างที่เบิร์ดบอกว่าเขาขึ้นมาหลายรอบเลยแม้เราจะ
อืม อืม อืม
ถูกถูก
ปัดซ้ายแล้ว
อืม
ถูก
ก็ตามอ่ะแต่ระหว่างทางเนี้ยเราสามารถเช็คได้เนอะ หมายถึงเขาเป็นคนที่ออฟฟิศเขาอยู่ในแบบตึกเดียวกับเราอ่ะ
อืม ใช่
อ๋อ
เราอาจจะหา
อืมอืม
หาข้อมูล
สาย หาข้อมูลได้นะเราว่าก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกแง่มุมหนึ่ง
เออ อืม
อืมอืม
ก่อนที่เราจะปัดขวาเขา
เหมือนผนวกออฟไลน์กับออนไลน์ไปในตัวเลย
อืม
เออเออ
นะครับถูก
ใช่ใช่แล้วอันเนี้ยคือฉันเพิ่งไปอ่านเจอมาว่า
เออ
Algorithm ของ dating app อ่ะมันก็จะแบบ seeking แต่คนที่แบบ มีความเหมือนเรามา มันจะจดจำประวัติการปัดของเราอะ
อืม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 
คือถ้าเราปัดใครบ่อยๆ มันก็จะดันแต่คนนั้นขึ้นมา ใส่ประวัติการศึกษาของเราไปว่าอะไร มันก็จะดันคนที่คล้ายๆเราขึ้นมาอะไรเงี้ย มันเลยไม่แปลกที่เราจะแบบแรนดอมเจอคนที่ออฟฟิศ แล้วคนเราอ่ะจะชอบอะไรเดิมๆ อันเนี้ยเชื่อว่าเบิร์ดอ่ะก็น่าจะปัดขวาคนเดิมๆ คนที่มีแบบไทยเดิมๆอยู่แล้วเนี่ย
เพื่อนเบิร์ดปัดขวาคนเดิมๆ
เออ เพื่อนเบิร์ดปัดขวาคนเดิมๆอย่างเงี้ย แอปมันก็จะ random คนที่มีความคล้าย
อืมอืม อืม
อืม
ที่เราปัดขึ้นมา
อืมอืม
ก็เลยแบบปฏิเสธไม่ได้ว่าก็จะมีคนหน้าเดิมๆ
เออใช
เออคน
หรือว่าคนที่มี
่
interest บางอย่างใกล้เคียงเราคนที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ค่ะก็อย่างที่เบิร์ดบอกว่าเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
เจอคนเนี้ยหลายรอบแล้วจนสุดท้ายเลยตัดสินใจปัดขวา มันเป็นเพราะว่าแอปมันก็จดจำพฤติกรรมการใช้งานของเรา
สมมติว่าแบบก้าวข้ามความกลัวได้แล้วค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ match กับเรา
จริงๆมันแยกได้สองแบบเลย บางคนไปเจอกันแบบตัวต่อตัว
อืม
in person อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าบางคนยังติดอยู่กับความกลัวของตัวเองหรือยังไม่กล้าก็จะฉันสะดวกในการ
อืมอืม
text ก่อน
อืม หมายถึงวิธีการสานต่อถูกปะครับ
สานต่อแล้วสัญญาณอะไรที่จะบ่งบอกว่าเขาคือคนที่ใช่
อ๋อ ถ้าเกิดเราอยากก้าวผ่าน step ความกลัวปุ๊บ match ปุ๊บรีบสานต่อทันที
แมทปุ๊บทักปั๊บ
อื
เราจะรอทำไม
ม
มันจะมีบางแอปที่เขาแบบกำหนดเวลาเลยนะว่าเธอจะต้องทักภายใน
อืม
24 ชั่วโมง
อู้
แต่บางแอปก็คือมันก็ปล่อยเบอร์ match ก็ match เธอไม่ทักฉันก็ไม่ทักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่เป็นไรอืม
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องผิดใครทักก่อนก็ได้เหมือนกัน
อืมสมัยนี้แล้วค่ะทักไปเลย
อืม
ใช่
ถูกครับ
อืม
คือซันแอบมองว่าการที่เราตัดสินใจปัดขวามันเหมือนเป็น love at first sight เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะสานต่อ first sight นั้นของเราไหมก็คือการที่เรา text ไป
อืมสานต่อนั่นเองคุยลองเปิดใจ
อืม
ใช่
คุยมีอีกเคสหนึ่งค่ะของเพื่อนแอมเองแบบ ใช้ dating app เหมือนกันแต่อันเนี้ยมาในกรณีที่แบบโดนแซวอะ หรือกลัวโดนนินทาแบบบางทีถ้าสนิทกันมากคือ
เออ
cap เลยนะแล้วแบบส่งให้เลยเธอมาเล่นแอปนี้หรออะไรอย่างเงี้ยเออ หรือถ้ากรณีที่แบบไม่ได้ซีกันมากก็จะเป็นความแบบนินทาอะไรกันเล็กเออเมาท์มอย
เมามอย
อืม
เอออย่างนี้ซันคิดว่าไง
เป็นเรื่องปกติมาก
อืม
พอนี่ก็ทำ เจอเพื่อนสดสดร้อนๆเจอเพื่อนเมื่อคืน ฉันแคปเลยจ้ะ แล้วก็ส่งไป เธอหรือเปล่าบอกอุ๊ยเขินเหมือนกันนะ ที่ฉันมาเจออะไรเงี้ย แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็บอก
เออ
แกเรื่องปกติมาก
โอ้
เพราะว่าทุกคนก็ใช้กันหมดแล้วอ่ะ
อื
อืมจริง
อื ม
คิดอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเขาเห็นเราเล่นแสดงว่าเขาก็ต้องเล่น
ใช่
ถูกไหมฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
สินเสมอกัน
ใช
สินเสมอ่กัน
อืมอืม
เธอเล่นฉันก็เล่น
ใช่ ถูก
อืม
เท่ากัน
แล้วมันแตกต่างไหมคะการเจอคนผ่านแอปเจอคนที่ทำงานผ่านในแอปกับแบบเจอกันแบบ in person อะไรเงี้ยมันแตกต่างกันยังไง
ต่างกันอยู่แล้วในแอปเราเห็นแค่รูปเนาะเห็นแค่ตัวอักษรเห็นแค่สิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นการบรรยายเขียนโปรไฟล์ของเขามันคือสิ่งที่เขาแบบ รังสรรค์ขึ้นมา
ถูกถูก
เออ
present อยากให้คนอื่นเห็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเจอกัน in person อะต้องเรียกว่ามันไม่สามารถที่จะแบบ ปลอมเป็นคนอื่นได้ตลอดเวลา
อืม
อืม
สมมติครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่เราเจอกันมันสามารถแบบแสดงละครหรืออะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะ
อืม
พอใช้เวลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยความเป็นตัวตนของเขามันแสดงออกมาอยู่แล้วซึ่งมันต่างกันอยู่แล้วแค่แอปมันช่วยให้การเจอกันง่ายขึ้นเฉยๆหรือการ connect กันมันง่ายขึ้นการเปิดประเด็นพูดคุยกันหรือเปิดความสัมพันธ์มันง่ายขึ้นเฉยๆเพราะบางคนมันแบบ เจอกันตรงหน้าทุกวันอะไม่กล้าคุย มันมีวิจัยบอกส่วนใหญ่คนที่ใช้แอปอะเป็นคนขี้อาย แล้วก็
อืม
อืม
แบบเก็บตัวอันนี้เป็นวิจัยในประเทศไทยเลยนะว่าแบบขี้อายแล้วก็เก็บตัวก็เลยเลือกใช้ dating app ในการแบบเหมือนทลายความขี้อายหรือการเก็บตัวของตัวเองเลย
เห็นด้วยครับอันนี้จริงมีเพื่อนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเขามองว่าการใช้
อืม
dating app อะเป็นเหมือนการสร้าง
อืม
self-esteem ให้เขา
อืม
ยิ่งเขารู้สึกว่า
เออ
match มากขึ้นเขายิ่งรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มีความมั่นใจ
อืม อืมใช่
กล้ามากขึ้น
การที่เขา match การที่เขามีตัวตนใน dating app อะมันทำให้เขาแบบเสริมความมั่นใจ self confidence เยอะขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้เขากล้าที่จะพูดคุยกับคนอื่นถึงแม้จะแบบผ่านตัว
อืม แต่แอมมองว่าแบบ dating app อะมันไม่ใช่แค่ความรักเชิงที่เป็นคู่รักเท่านั้นเนาะบางทีเราหาเพื่อนเราหาคนที่รักการทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันอะมันก็เป็นไปได้
อืม อืม อืม
แล้วการจะ match คนในออฟฟิศแบบนั้นอะมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าอย่างที่เพื่อนฉันเคยแชร์ บอกว่าที่ต่างประเทศเขาก็คือจะระบุในโปรไฟล์เลยว่าฉันเล่นเพื่ออะไร
อืม
อื ม
looking for อะไรอะไรอย่างนี้เลยแบบชัดเจนเลยว่า
อ๋อ
hiking สมมติ
อ่าถูกถูก
เออเออ
ออกกำลังกายห่รืออืม
ใช หรือแบบ travel buddy อะไรเงี้ย
อ่าถูก
แบบไม่ได้ looking for something serious นะฉันแบบ
อืม
only one night stand อะไรเงี้ยคือเขาก็บอกจุดประสงค์ของเขาไปเลยซึ่งการบอกจุดประสงค์มันก็ทำให้ชัดเจนมากขึ้นเนาะว่า goal ของเรามันเหมือนกันหรือเปล่าความสำคัญแรกในการใช้ dating app ก็คือแบบอย่าละเลยจุดประสงค์แรกที่เราแบบ
เข้ามาตรงนี้
อืม
ใช่สมมุติฉันใช้แอปนี้เพื่อต้องการหาความสัมพันธ์ระยะยาวเนาะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
แต่เหมือนพอไป match คนคนนึงหรือหลายๆคนก็ได้จุดประสงค์ของเขาคือแค่หาแบบ one night stand หรือ friend with benefit อย่างเงี้ย แต่เราคุยแล้วเรารู้สึกแบบชอบเขามากเลยแล้วเราก็หลงไปกับอันนั้นอะ
อืม
มันทำให้เราได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืนก็เลยแบบเอออย่าลืมอย่าละเลยจุดประสงค์ ที่เราแบบตั้งใจมาเล่นแอปนี้
เหมือนมองว่าแอป dating app ยังเป็นแม่สื่อแต่สุดท้ายอยู่ที่ตัวเราด้วย
อืม ใช่
ว่าเราจะใช้กับมันไปในทางไหน
ถูกต้อง
นะครับ
สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจคือเรา แล้ว
อืม
อืม
คนที่จะต้องรับผิดชอบผลของการตัดสินใจนั้นก็คือเราเอง
ถ้ามันมีความสุขก็ดีไปเนาะแต่ถ้ามันจะต้องผิดหวังขึ้นมาเราจะต้องรับมือไงคะเพราะ
อืม
อืม
เราปัดขวากับคนที่ทำงานอะเนาะ
จริงๆมันได้ทั้งสองกรณีเลย ปัดขวาแล้วเราสานต่อ
ใช
คุยต่อ
่
คุยต่อแล้วนัดเจอกันหรือเปล่า
อืม
หรือบางคนคุยแล้วรู้สึกไม่ใช่ก็
อืม
ghosting ไปเลย ซึ่งการ ghosting เป็นแบบเจอได้ปกติใน
อืม
dating app มาก เพราะบางคนแค่การ
อืม
text ฉันก็รู้สึกแล้วว่าเธอไม่ใช่
โอเค
เขาก็เลือกที่จะแบบหายไปเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งอธิบายหรือปฏิเสธอะไร
อืม หายไปเลย
แต่ว่าถ้าสมมติมันสานต่อไปเจอกันแล้วหรือไป take time หรือไปเดทกันแล้วจริงๆอย่างเงี้ย อันนั้นมันเหมือนเป็นชีวิตที่แบบเป็น real life นอกแอปแล้วอะเพราะเราใช้แอปแค่เป็นใบเบิกทางไงเป็นแม่สื่อไง
อืม
แล้วเราก็คือเป็นคนเลือกเองว่าเราจะไปสานต่อในความจริง
Ghosting นี่หมายถึงว่ายังไงนะครับ
Ghosting มันก็คือเหมือนการหายไปโดยไม่บอกกล่าว
การเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียงดัง
ถูกต้อง silent is the best answer ค่ะ
อื
อืม
ม
ซึ่งมันก็อาจจะเจอได้ตั้งแต่ในแอปเลยเนาะสมมติเรา match เขาแต่ว่าเขาไม่ text back กลับมาก็คือนี่ก็
ใช่
ghosting แหละ
ก็คือคำตอบถูก
อืม
บางที ghosting มันก็คือการที่แบบคุยคุยกันไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆก็หายไป
อืม
อืม
โดยไม่อธิบายว่า ฉันจะไม่เป็นเพื่อนกับเธอต่อแล้วนะ ฉันจะไม่สานความสัมพันธ์นี้ต่อนะ
นั่นคือเขาบอกเราแหละที่เขาเงียบ
เออใช่ การเงียบคือคำตอบของเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่ถ้าคนที่ต้องมาสานความสัมพันธ์ในชีวิตจริงเนาะ มันมีผลสำรวจของอเมริกาบอกว่า การเจอกันในแอปอะ อยากให้ออกมาแบบ ใช้ชีวิตจริง เพราะว่าการออกมานอกแอป มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันยืดยาวขึ้น
จริงมีเพื่อนเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าถ้าเกิด match ปุ๊บต้องรีบสานต่อต้องรีบนัดทานข้าวรีบชวนดูหนังยังไงก็ได้เพื่อสุดท้ายให้โฟลต่อไปอ่ะมันพัฒนา
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ เพราะว่าความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเราต้องเจอกัน
อืม
ต้องได้สัมผัส ได้ดู attitude ได้ดูสไตล์อะไรเงี้ย หรือว่าได้ใช้ sensation อะได้แชร์ sensation ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงเนาะ
อืม
อืม
แล้วอันนั้นอะมันจะช่วยสร้างให้ความสัมพันธ์อะมันแบบ strong มันก็จะมีคนอีกแบบหนึ่งที่แบบชอบแค่การ sharing อะ
อืม
การ sharing ก็คือแค่การ
อืม
text หรือส่งข้อความเล่าสารทุกข์สุขดิบก็happy
อืม
แล้ว ไม่จำเป็นต้องเจอกันก็ได้
อืม
แต่ส่วนตัวแอบมองว่าในความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีการ touching เนาะ การใช้เวลาร่วมกัน
อืม
คือพอไม่มีสัมผัส ความสัมพันธ์มันเหมือนไม่เต็มวงมันขาดองค์ประกอบของความสัมพันธ์ไป
Dating app อะมันก็เป็นอีกเหมือนหนึ่งหน้าต่างในการให้เราไปเจอคนใหม่ๆเนอะแม้เราจะเจอคนในออฟฟิศเดียวกันอะแต่ว่ามัน
อืม
อืม
ก็เป็นช่องทางที่ทำให้เรารู้ว่าใครพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์บ้างแต่ว่าการที่
อืม อืม
อืม
เราจะปัดซ้ายหรือปัดขวาสุดท้ายแล้วอะค่ะมันตัดสินใจยังไงดีคะ
ให้ถามตัวเองก่อนว่าตัวเองพร้อมไหม
อืม
พร้อมที่จะปัดซ้ายหรือจะปัดขวาเนาะเพราะว่าการปัดซ้ายมันก็คือการปฏิเสธไปแล้ว
อืม
การปัดขวาก็คือก็ต้องพร้อมว่าเราจะโดนปฏิเสธหรือเปล่าเพราะว่าขวามันเป็นได้สองคำตอบอะ
อืม อืม
match กับไม่ match คือปัดไปแล้วก็รอเกอร์ก็มีอะไรเงี้ยหรือว่า
อ่าจริง
อืม
ปัดไปแล้ว match แล้วพอไปเจอกันในชีวิตจริงหรือลองสานต่อปุ๊บก็ต้องพร้อมรับการปฏิเสธให้ได้
อืม
ซึ่งพอถูกปฏิเสธหรืออาจจะไม่ถูกปฏิเสธมันก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากนั้น อย่างแรกเลยคือต้องถามตัวเองก่อนว่าพร้อมหรือเปล่าที่จะเจอสถานการณ์แบบนั้น
อืม สำหรับ EP นี้ค่ะการจะ match ดีหรือไม่ match ดีก็ประมาณนี้นะคะผู้ชมทางบ้านนะคะหรือคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์เรื่องราวของตัวเองหรือว่าเรื่องราวของเพื่อนมาได้เนอะก่อนจะจบกันไปนะคะก็อยากฝากถึง Singha Online ค่ะร้านค้าออนไลน์ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยซื้อของได้ง่ายๆค่ะช็อปครบ500บาทก็ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะโดยในร้านค้าออนไลน์นี้นะคะก็จะมีทั้งน้ำดื่มอาหารแล้วก็สินค้าในเครือของบุญรอดค่ะแล้วก็ใครนะคะที่ดู episode นี้นะคะเรามีโค้ดพิเศษส่วนลดมาให้ก็คือสิงห์ Love ค่ะเมื่อซื้อครบ600บาทลดทันทีเลย100ค่ะก็ขอฝากติดตามรายการของพวกเรานะคะที่ Singha Online ค่ะติดตามรายการต่างๆได้เรื่อยๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ